หลังจากที่พระเอกพร้อมในการมุ่งเดินทางไปที่นิกายอวินอย่างแล้ว ในตอนนี้ทางด้านของพี่สาวลู่ชวง ก็ได้พาพระเอกมุ่งเดินทางไปถึงยังหน้าตระกูลนะฮะซึ่งทางหน้าตระกูลเองก็จะมีเหล่าธรรมโสมากมายนะครับที่จะอยู่ในตระกูลลู่นั้น รวมถึงเหล่าชาวบ้านประชาชนในตัวเมืองนะครับ พวกเขานั้นก็ต่างพากันมายืนมุงดูความสามารถของเหล่าหนุ่มจากตระกูลลู่ไม่คิดเลยว่าตระกูลลู่ในปีนี้จะมีความสามารถในการเข้าร่วมนิกายอวิญญาณได้ถึง2คนเลยทีเดียวนะฮะจึงทำให้ทางด้านของพระเอกในตอนนี้นะครับ ก็จะมีแม่ของเขานั้นมาคอยต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เพราะอีกเพียงแค่ระยะเวลาไม่นานเท่านั้น ตัวเขาก็จะได้จากกับลูกชายของเขา ก็คงจะต้องนานแสนนานอีก3ปี กว่าจะได้กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้ง จึงทำให้ในวันนี้ก็จะต้องอยู่ใกล้ชิดกับลูกชายให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้เท่านั้นนะฮะและหลังจากที่ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของทางด้านของนายหญิงจากตระกูลเจ้า รวมถึงลูกชายของเขาแม่นางรูอูสวง และก็พระเอกของเรานั่นเองนะครับ ในตอนนี้พวกเขานั้นก็ได้ขึ้นรถม้า ซึ่งรถม้าประจำตระกูลลู่นั้น ก็ถือได้เลยว่าใหญ่โตพอสมควร มีเครื่องประดับสวยงามมากมาย ติดรอบรถม้าเลยก็ว่าได้ ผู้คนในตัวเมืองต่างพากันก็ชื่นชมเลยทีเดียว ตระกูลลู่ก็ถือได้เลยว่าเป็นตระกูลอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ที่ใหญ่เป็น1ใน5ของตระกูลใหญ่ในเมืองแห่งนี้ ถือได้เลยว่าเป็นตระกูลที่ร่ำรวยเลยจริงๆ ถ้าเกิดว่าในครั้งนี้ในปีนี้เหล่าศิษย์สาวกจากตระกูลลู่สามารถเข้ากลายเป็นศิษย์สายในของนิกายอวินอย่างได้ เกรงว่าตระกูลลู่ก็อาจจะเป็นอันดับหนึ่งของตระกูลในเมืองแห่งนี้เลยทีเดียวเนี่ยก่อนที่พวกเขานั้นจะได้มุ่งเดินทางกันต่อไป และในระหว่างทางเองก็จะได้มาถึงจนได้นะครับ ก็จะเป็นกลางตัวเมืองเนี่ยจะเป็นเหล่าท่านผู้โสจากนิกายต่างๆ หรือว่าจากตระกูลต่างๆ จะได้มารวมตัวกันอยู่ยังสถานที่นี้ เพื่อรอให้ท่านโสจากนิกายอวิญญาณมารับเหล่าลูกชายของเขาหรือว่านายน้อยประจำตระกูลของพวกเขา ในการมุ่งเดินทางเข้าร่วมนิกายอวิญญาณนั่นเองเนี่ยทางด้านของตระกูลลู่เองก็จะมาถึงเป็นตระกูลแรกนะครับ ก็จะมีชาวบ้านประชาชนมากมายในตัวเมือง ได้มายืนดูเลยทีเดียวเนี่ยเพราะในทุกๆ3ปีมันก็จะมีครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับและหลังจากที่กลุ่มตระกูลลู่มาถึงที่ลานด้านกลางตัวเมือง อีกไม่นานก็จะมีกลุ่มจากนิกายต่างๆนะครับหรือว่าจากตระกูลต่างๆ พวกเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงแล้ว โดยตระกูลที่มาถึงเป็นตระกูลอันดับ2นะครับจะเป็นทางด้านของตระกูลฉิน ซึ่งก็จะมีนายน้อยฉินเทียนฮาวนะครับที่เป็นผู้ฝึกวิญญาณ ตัวเขานั้นก็ถือได้เลยว่ากลายเป็นศิษย์สายในโดยตรงนะครับ ในตอนนั้นเองทางด้านของเจ้าตระกูลของตระกูลฉิน ก็ได้กล่าวชื่นชมกลุ่มของลุงใหญ่ไปนะฮะหรือว่าตระกูลลู่ในปีนี้พวกเจ้าถือได้เลยว่าโชคดีเลยจริงๆ ที่สามารถเข้าร่วมนิกายอวิญญาณได้ถึง2คน ถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่งสามารถกลายเป็นศิษย์สายในของนิกายวิญญาณได้ เกรงว่าตระกูลลู่ในอนาคต คงจะต้องเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในตัวเมืองแห่งนี้แน่นอน ทางด้านของลุงใหญ่ก็ต้องยิ้มไปนะฮะและก็ได้กล่าวแบบถ่อมตนไป ก็คงจะไม่สามารถชูตระกูลฉินได้หรอก เพราะในตอนนี้ตระกูลฉินสามารถมีผู้ฝึกตนระดับวิญญาณ และก็ยังได้กลายเป็นศิษย์สายในโดยตรงของนิกายอวิญญาณได้อีกด้วย เกรงว่าตระกูลฉินก็คงจะต้องเป็นอันดับหนึ่งต่อไปอีกเหมือนเคยนะฮะแถมคุณดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองจะมีทางด้านของตระกูลหยาง พวกเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงแล้ว คนที่ได้เข้าร่วมกลายเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณอีกหนึ่งคนนะฮะจะเป็นทางด้านของแม่นางหยางนิว ซึ่งพรสวรรค์ความสามารถของเธอถึงแม้ว่าจะเป็นนักรบในระดับ3ดาวก็ตามนะครับ แต่เป็นผู้ฝึกตนสองธาตุพรสวรรค์ระดับสูงสุด ถือได้เลยว่าเป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงในอนาคตในนิกายอวิญญาณและก็อาจจะได้กลายเป็นศิษย์สายในก็เป็นได้ ในตอนนั้นเองพวกเขาเองก็เลยแบบว่ากล่าวชื่นชมกันไปนะฮะ แต่ว่าคนที่ได้เข้าร่วมกลายเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณก่อนแม่นางหยางนิวอยู่แล้ว จะเป็นทางด้านของพี่สาวของเขานะครับก็จะเป็นทางด้านของแม่นางอย่างมัน ซึ่งจะมีความแบบว่าโกรธแค้นโกรธเคืองกับพี่สาวรูอูชวงมากพอสมควร เพราะพวกเขาก็เคยได้เจอกันมาก่อนแล้วนะฮะถือได้เลยว่านิสัยต่างกันกับน้องสาวมากพอสมควร ถึงแม้ตัวเธอจะมีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับแม่นางอย่างนิวแล้ว เกรงว่าคงจะไม่สามารถเทียบกับแม่นางอย่างนิวได้ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เธอเติบโตไปในอนาคตเสน่ห์ของเธอก็คงจะเกินพี่สาวของเธอไปเป็นแน่นะครับ สุดท้ายแล้วพระเอกก็ทำได้เพียงแค่ยืนคิดมองๆไปเท่านั้นนะแถมคุณนั้นว่าในตอนนั้นเองจะมีทางด้านของตระกูลหวังนะครับ พวกเขานั้นก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงแล้วเหมือนกัน ถึงแม้ว่าในปีนี้เจ้าตระกูลหวังนั้นจะมีความมั่นใจนะครับ ว่าลูกชายคนเล็กของเขาจะสามารถเข้าร่วมกลายเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณได้ ในนักรบระดับ9ดาวนั้นนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายก็ได้พ่ายแพ้ต่อตระกูลลู่ไปจึงทำให้ตัวเขานั้นก็เลยแบบมีสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับในการมุ่งเดินทางเข้ามาที่ตัวเมืองแห่งนี้ เพราะมันก็ยังมีเสียงของผู้คนจำนวนมากในตัวเมือง ต่างพูดฉินนินทากันไปต่างๆนานา ที่นักรบระดับ9ของตระกูลหวังนั้น เป็นผู้ที่แข็งแกร่งมีพรสวรรค์ความสามารถ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังพ่ายแพ้ต่อนายน้อยลู่เสี่ยวโย ซึ่งจะมีความแข็งแกร่งเพียงแค่ระดับ3ดาวเท่านั้น แต่ไม่พวกเขาเองก็เลยว่าพากันพูดฉินนินทาต่างๆ นานากันไปนะครับ พระเอกก็แบบว่าถูกชื่นชมมากพอสมควรเลยทีเดียว มีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองแห่งนี้ ว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ล้ำเลิศมากที่สุด ที่ได้กลายเป็นศิษย์สายตรงของนิกายอวิญญาณในปีนี้นั่นเองนะครับแต่ไม่ในตอนนี้ทางด้านของเจ้าตระกูลหวังเองก็เลยแบบมีสีหน้าที่แบบไม่สู้หน้าคนสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เหมือนว่าก็ยังมีลูกชายของเขาลูกชายคนโตของเขาเหมือนกัน ที่สามารถเข้าร่วมเป็นศิษย์ของนิกายอวิญญาณมาก่อนอยู่แล้วนะฮะจะมีนามว่าหวังเลียงนะครับ ซึ่งทางด้านของหวังเลียงเองก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามีความแข็งแกร่งในระดับไหนแล้ว ก็คงจะไม่ได้ต่ำไปกว่าในระดับปรมาจารย์อย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้พอเขามาถึงก็จะได้เดินเข้าไปอยู่เคียงข้างกายของแม่นางอย่างมันพอทั้งสองคนนี้ก็คือแบบอยู่ตัวติดกันโดยตลอด จนผู้คนก็ได้พูดกันต่างๆ นานากันไป ว่าหวังเลียงผู้นี้ก็คงจะพยายามที่จะจีบแม่นางอย่างม่านอย่างแน่นอนนะฮะแต่พวกเขาก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะตระกูลหวังกับตระกูลอย่างนั้นมีสัมพันธ์ที่ดีกันตลอดมานะฮะอีกไม่นานพวกเขาทั้งสองตระกูลก็อาจจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันก็เป็นได้ซึ่งในตอนนั้นเองพระเอกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเพราะตัวเขานั้นก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะสิ่งสำคัญของเขาในตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ความรักแต่อย่างใดเพียงฝึกตนให้แข็งแกร่งขึ้นและก็มาดูแลแม่ของเขาให้จงได้นะครับซึ่งในตอนนั้นเองทางด้านของพี่สาวปิงหลันสุดสวยนะครับตัวเธอก็ได้มาถึงพอดีนะฮะแต่การมาถึงของเธอก็เรียกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากพอสมควรนะครับเพราะก็ได้ขี่สัตว์อสูรตัวขนาดใหญ่มานะครับข้างกายของเธอก็จะมีสาวสวยแม่นางชุยอวีเหมือนเดิมนะครับทั้งสองไปที่ไหนก็คือตัวติดกันปาตามกันเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้ทางด้านของเมฆที่ได้เห็นสัตว์อสูรตัวนี้ก็รู้ได้เลยว่าสัตว์อสูรตัวนี้แข็งแกร่งมากๆนะครับเกรงว่าคงจะไม่ได้ต่ำไปกว่าสัตว์อสูรระดับ2ไปแน่ทางด้านของพี่สาวลู่ชวงก็ได้บอกเพกไปนะครับสัตว์อสูรตัวนี้เป็นสัตว์เลี้ยงประจำนิกายอวิญญางนะครับซึ่งพวกเขาก็จะได้เลี้ยงเอาไว้ให้เหล่าศิษย์สาวกได้ใช้สำหรับคนที่มีพรสวรรค์ความสามารถพอนะฮะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะได้กลายเป็นศิษย์สายในของนิกายอวิญญางพวกเขาเองก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยทีเดียวแม้แต่กระทั่งสัตว์อสูรพวกนี้ก็จะสามารถได้รับมาขี่เป็นการส่วนตัวเลยก็ว่าได้นะครับโดยสัตว์อสูรตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์อสูรนกระดับ2นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์อสูรระดับ2ก็ตามความสามารถของมันก็แข็งแกร่งมากพอสมควรแม้แต่ทางระดับปรมาจารย์ก็ยากที่จะสามารถรับมือกับสัตว์อสูรพวกนี้ได้จึงทำให้ทางด้านของพระเอกก็รับรู้ได้เลยนะครับว่านิกายอวิญญาณก็คงจะต้องเป็นนิกายใหญ่อย่างแน่นอนเพราะเพียงแค่สัตว์อสูรสัตว์เลี้ยงของพวกเขาก็ยังแข็งแกร่งในระดับนี้แล้วนี่ฮะตัวเขาเองก็ยังมีความมั่นใจได้เลยในการเข้าร่วมนิกายอวิญญาณในครั้งนี้คงจะต้องได้รับสิทธิประโยชน์มากมายความแข็งแกร่งของเขาอย่างแน่นอนนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่พระเอกจะต้องทำคือทำตามสิ่งที่ลุงหนานบอกนะครับก็คือต้องนำเอาหินวิเศษหมื่นปีกลับมาให้จงได้เพื่อหลอมสร้างอาวุธวิเศษของเขานั่นเองนะฮะและหลังจากที่ตระกูลต่างๆมากันจนครบแล้วนะครับทางโซจากนิกายอวิญญางก็ได้ประกาศบอกกับทุกคนไปว่าคนที่จะสามารถเข้าร่วมเป็นศิษย์ของนิกายของพวกเขาในปีนี้ก็จะมีเพียงแค่5คนเท่านั้นคนแรกที่ได้กลายเป็นศิษย์สายในโดยตรงก็จะเป็นทางด้านของนายน้อยชินเทียนห่าวนะครับตัวเขาเป็นผู้ฝึกวิญญาณอยู่แล้วสิทธิประโยชน์ของผู้ฝึกวิญญาณก็คือกลายเป็นศิษย์สายในโดยตรงโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะผู้ฝึกวิญญาณเป็นคนที่หายากในโลกแห่งนี้นั่นเองนะฮะส่วนอีก4คนที่เหลือจะเป็นทางด้านของพระเอกของเรานายน้อยลู่เซียวหูและก็แม่นางปิงหลันอีกคนนึงก็แม่นางอย่างนิวนะฮะส่วนศิษย์อีก3คนที่ได้ออกมาจากนิกายนะครับเพื่อมาร่วมชมการแข่งขันก็จะมีทั้งหมดอีก3คนนะครับคนแรกก็จะเป็นทางด้านของพี่สาวลู่อูช่วงอีกคนก็จะเป็นทางด้านของแม่นางอย่างมานและก็นายน้อยหวังเลียงนะครับโดยทั้ง3ก็จะเป็นศิษย์สาวกของนิกายอวิญญางในปีก่อนๆอยู่แล้วนะฮะพวกเขาออกมาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมบ้านเท่านั้นในครั้งนี้ก็คงจะต้องถึงเวลาในการกลับไปที่นิกายเหมือนกัน และหลังจากที่ทั้งโซอวินยางได้บอกกล่าวกับทุกคนไปจนพบแล้วนะครับในตอนนี้ก็พร้อมมุ่งเดินทางในการกลับไปที่นิกายอวินยางเหมือนกันทางด้านของเพกก็ได้กล่าวรากับแม่ของเขานะครับและก็ได้บอกให้ลูกเสี่ยวไปนั้นดูแลแม่เขาเป็นอย่างดีห้ามให้เกิดเป็นอันตรายเป็นอันเด็ดขาดถ้าเกิดเจ้าทำให้แม่ของข้านั้นเป็นอะไรแล้วล่ะก็ข้าจะกลับมาลงโทษเจ้าแน่นอนทางด้านของลูกเสี่ยวไปก็ได้ตอบตกลงพระเอกไปแม้ชีวิตของข้าข้าก็จะยอมช่วยเหลือแม่ของท่านถ้าเกิดว่าท่านเป็นอันตรายถึงชีวิตได้สุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้สบายใจนะครับเพราะสุดท้ายก็ยังมีลุงนานนะฮะคอยดูแลช่วยเหลือเหมือนกันนะครับก่อนที่พระเอกนั้นจะได้มุ่งเดินทางขี่สัตว์อสูรตัวขนาดใหญ่รวมถึงกับทุกคนนะครับโดยสัตว์อสูรก็จะแยกออกเป็น2ตนนะครับตนแรกก็จะเป็นทางด้านของเหล่าศิษย์สาวกหรือว่าแม่นางลู่อูซวงอย่างมากแล้วก็นายน้อยหวังเลียงนะครับที่จะได้มุ่งเดินทางไปด้วยกันอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นธนุโสไปเมยนะฮะและก็เหล่าศิษย์สาวกอีก5คนในปีนี้นั่นเองนะครับโดยทางด้านของท่านโซไปเหมยก็ได้บอกกับทุกคนไปนะครับเกี่ยวกับข้อมูลในนิกายอวิญญางเพราะในนิกายอวิญญางในปีนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันหรือว่าอัจฉริยะที่มาจากดินแดนต่างๆทั้งหมด 3,000 คนนะครับพวกเขาทั้ง 3,000 คนก็จะมีความแข็งแกร่งเท่าๆเทียมกับพวกเขาในตอนนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าในอีก1เดือนข้างหน้านะครับจะเป็นการแข่งขันการชิงเป็นศิษย์สายในโดยตรงนะครับถ้าเกิดว่าสามารถที่จะได้เข้าร่วมการเป็นศิษย์สายในได้ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็นหอคัมภีร์สมุดต่างๆนะครับพวกเขาจะสามารถเลือกคัมภีร์ระดับสูงที่แข็งแกร่งได้ก่อนนะฮะและก็ยังมีเรื่องสิทธิการอยู่อาศัยนะครับถ้าเกิดว่ากลายเป็นศิษย์สายในได้จะถือได้เลยว่าเป็นเรื่องดีจริงๆนะครับโดยสิทธิประโยชน์นี้ก็ทำให้พระเอกก็รู้สึกสนใจมากพอสมควรแต่ทว่ามันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเพราะสิทธิ์ในปีนี้มีถึง 3,000 คนเลยทีเดียวนะครับมันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะสามารถเอาชนะได้เพราะการจะได้เป็นศิษย์สายในนั้นคงจะต้องติดศิษย์อันดับแรกเท่านั้นในการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะแต่ตอนเอกพระเอกก็แบบไม่ได้อะไรมากนะครับตัวเขานั้นก็มีความมั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถกลายเป็นศิษย์สายในได้ในครั้งนี้และหลังจากนั้นทุกคนก็ได้นั่งบนหลังสัตว์อสูรนะครับในการมุ่งเดินทางต่อไปเพราะคงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนับเดือนนะฮะกว่าจะถึงนิกายอวิญญาณนั่นเองนะครับโดยพระเอกในตอนนี้ก็ได้ไม่ได้เสียเวลาไปเปล่าๆนะครับตัวเขานั้นก็ได้นั่งสมาธิล้อมรวมพลังของเขาในการดูดซับพลังของเจ้าต้านะฮะที่ได้ทำการกลืนกินมาก่อนหน้านี้เพื่อปรับแต่งพลังให้จนหมดนะครับจึงทำให้ระยะเวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้นพระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆตัวเขานั้นสามารถดูดกลืนพลังของเจ้าต้ากลั่นเป็นแบบว่าลมปราณนะครับในการดูดซับเข้าในร่างกายของเขาจนในตอนนี้ตัวเขาก็ได้ทะลวงระดับพลังไปสู่ในระดับนักรบ5ดาวแล้วนะครับแต่ว่าพลังที่พระเอกดูดจากเจ้าต้านั้นก็ยังไม่ได้หมดไปแต่อย่างใดนะครับ มันก็ยังมีบางส่วนที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับแต่ว่าตัวเขานั้นไม่สามารถทำการดูดซับปรับแต่งได้ในครั้งเดียวจะต้องทำการดูดซับไปทีละนิดทีละหน่อยเท่านั้นนะฮะจึงทำให้พลังในร่างกายของเขาจะเสถียรภาพมากพอนั่นเองแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าก็ทำให้ตัวทางด้านของพระเอกนั้นตกใจเหมือนกัน เพราะเพียงแค่เขานั้นทำการดูดซับพลังมาจากผู้อื่น ก็สามารถเลื่อนระดับมาถึง 3 ขั้นขนาดนี้ เกรงว่าถ้าเกิดว่าในอนาคต ตัวเขาสามารถดูดซับพลังมาจากคนอื่นได้นะฮะคงจะต้องมีความแข็งแกร่งไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอนนะครับ เป็นความคิดชั่วร้ายที่เพกนั้นได้นึกคิดขึ้นมานะฮะ แต่ว่าเพียงแค่นี้มันก็มากพอแล้วนะครับ เพราะการปรับแต่งพลังจากผู้อื่นนั้น มันมีผลมากกว่าโอสถนั่นเอง อนาคตก็คงจะต้องใช้สัตว์อสูรเท่านั้น ในการดูดซับเพิ่มความแข็งแกร่งพลังจิตวิญญาณของเขากลับมาเนี่ยฮะเพื่อให้พลังทั้งสองนั้นมันเท่ากันนะครับ ในการรวงระดับทะลวงระดับไปสู่ในระดับปรมาจารย์นั้น พลังในร่างกายของเขาก็จะไม่ถูกสะท้อนกลับไปนั่นเอง ถึงแม้ว่าพระเอกจะพยายามปกปิดจากผู้อื่นได้ แต่คนหนึ่งที่พระเอกไม่สามารถปกปิดได้ จะเป็นทางด้านของท่านศพไผ่เมืองนะครับ ตัวเขาในตอนนี้ก็เลยกล่าวชื่นชมพระเอกไป เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เจ้าสามารถทะลวงพลังไปสู่ระดับนักรบขั้น5ดาวแล้วช่างเป็นอัจฉริยะสมคำร่ำลือเลยจริงๆ ถึงทำให้ผู้คนมากมายที่ได้ยินเช่นนี้นะครับ พวกเขานั้นก็ต่างพากันตกใจไปมากกว่าเดิมนะครับ เพราะการประลองในไม่กี่วันนี้พระเอกอยู่เพียงแค่ในระดับนักรบขั้น3ดาวเท่านั้น ได้เปิดเผยพลังของตัวเองมาอยู่ในระดับนักรบ4ดาวคงจะไม่ได้ถึงไปในระดับนักรบ5ดาวได้นะครับ แต่ว่าในวันนี้กลายเป็นผู้ฝึกยุทธในระดับนักรบ5ดาวแล้ว แถมก็ยังเป็นผู้ฝึกตน3ธาตุอีกด้วยช่างเก่งกาจอะไรได้ขนาดนั้นนะฮะถือเลยว่าการบ่มเพาะพลังในครั้งนี้รวดเร็วมากกว่าคนอื่นเลยจริงๆนะครับในด้านนั้นเองทางด้านของลู่เสี่ยวหูเองก็แบบมีความเป็นกังวลมากพอสมควร เพราะในด้านความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ เกรงว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้ นอกจากจะได้รับความช่วยเหลือจากลูกพี่ลูกน้อง ในนิกายอวิญญาณเท่านั้น ในการจัดการกับเอกในครั้งนี้นั่นเองนะครับ แต่ทางด้านของท้าวโสไปเมยเองก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกไป ถึงแม้ว่าการแข่งขันการประลองในครั้งนี้ จะมีเหล่าศิษย์สาวกเป็นจำนวนมากในการเข้าร่วมการแข่งขัน แต่พรสวรรค์ได้รับนักรบสามธาตุเยี่ยงเจ้า และก็ยังเป็นนักรบในระดับ5อีกด้วย เกรงว่าทั้งโสใหญ่ในนิกายอวิญญาณนั้น จะมาตามหาตัวเจ้า และก็ได้ขอร้องให้เจ้ากลายเป็นศิษย์ของพวกเขาอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นความมั่นใจของท่านโสไปเมยที่ได้พูดบอกกับพระเอกไปนะครับ ก็ทำให้พระเอกมั่นใจมากกว่าเดิมนะครับ ว่าตัวเขายังไงก็ได้กลายเป็นศิษย์สายในแน่ๆนะคะแต่ก็อยากจะแบบว่าทดสอบความสามารถของตัวเอง ในการร่วมสนุกในการทดสอบของนิกายอวิญญาณเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าใน EP นี้ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ part ที่ 18 นะครับทุกคน part หน้า EP หน้าเดี๋ยวรีบมาต่อทุกคนที่ดูเลยแล้วกันนะครับในวันต่อไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย